สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นม.4/6 วันนี้จะมานำเสนอวรรณกรรมเรื่องนิทานเวตาลค่ะ
ความเป็นมา มีที่มาจากอินเดียโบราณ เป็นวรรณกรรมสันสกฤต ชื่อเวตาลปัญจวิงศติ ที่แปลว่านิทานเวตาล 25 เรื่อง ผู้แต่งพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์
เรื่องย่อ พระวิกรมาทิตออกตามคำสัญญาเพื่อนำเวตาลมาให้โยคี แต่ทุกครั้งที่จับได้ เวตาลจะเล่านิทานล่อให้พระองค์ทรงเผลอตรัส จึงต้องจับใหม่ถึง 24 ครั้ง ครั้งที่ 25 พระองค์เงียบไม่ตรัส จนเวตาลยอมไปด้วย ระหว่างทางเวตาลเตือนว่าโยคีคิดฆ่า พระวิกรมาทิตจึงทำตามคำแนะนำและรอดพ้นอันตรายได้
ลักษณะคำประพันธ์ นิทานเวตาลมีลักษณะการประพันธ์เป็นร้อยแก้วแบบนิทานซ้อนนิทาน เนื้อหาหลักเป็นเรื่องของท้าววิกรมาทิตกับเวตาล และเรื่องย่อที่เวตาลเล่าเรื่องและให้ข้อคิด
บทวิเคราะห์ด้านวรรณศิลป์ใช้ภาษาที่อ่านง่าย ด้านสังคม ความมุ่งมั่นอดทน ข้อคิด ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ใช้สติปัญญาแก้ปัญหา คิดให้รอบคอบ ขอบคุณค่ะ